จะเห็นว่า เวลาเราพูดถึงโควิดเราก็มักจะนึกถึงว่าคนไข้เนี่ยน่าจะเสียชีวิตจากการติดเชื้อที่ระบบทางเดินหายใจใช่ไหมฮะแต่เอาเข้าจริงแล้วเนี่ยโควิดเนี่ยมันทำให้เสียชีวิตด้วยการติดเชื้อที่ระบบทางเดินหายใจเนี่ยส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งเนี่ยมันไปกระตุ้นโรคเดิมที่คนไข้เป็นอยู่แล้วให้กำเริบมากขึ้นแล้วคนไข้ก็อาจจะเสียชีวิตด้วยโรคเดิมโดยเฉพาะโรคหลอดเลือดหัวใจนะครับ คราวนี้มาดูว่าโรคที่คนไข้เป็นอยู่เนี่ยมีโรคอะไรบ้างที่เพิ่มความเสี่ยงในการเสียชีวิตเมื่อคนไข้ติดเชื้อโควิดนะครับจะเห็นว่าอันที่นำมาเลยอันดับแรกก็คือ ผู้ป่วยที่เป็นโรคหลอดเลือดหัวใจอยู่แล้วนะครับเพราะว่าคนไข้ที่เป็นโรคหลอดเลือดหัวใจอยู่แล้วเนี่ยเมื่อติดเชื้อโควิดเข้าไปเนี่ยจะมีความเสี่ยงต่อการเสียชีวิต มากกว่าคนปกติเนี่ยถึงประมาณ 2.7 เท่านะครับ ซึ่งความเสี่ยงเนี้ยใกล้เคียงกับคนไข้ที่เป็นโรคถุงลมโป่งพองหรือว่าเป็นโรคปอดนะครับอื่นๆก็อย่างเช่นคนไข้ที่เป็นโรคหัวใจล้มเหลวอยู่หัวใจเต้นผิดจังหวะอยู่คนไข้ที่สูบบุหรี่และนอกจากนั้นเนี่ยคนไข้ที่เป็นโรคหัวใจที่กินยาบางชนิดอยู่เนี่ยยานั้นเนี่ยอาจจะป้องกันการติดเชื้อโควิดหรือ ป้องกันการเสียชีวิตจากโรคโควิดด้วยซ้ำไปนะครับ คราวนี้มาดูว่าแล้วโควิดมันไปเกี่ยวข้องกับโรคหัวใจยังไงนะครับโควิดเนี่ยไปทำให้ โรคหัวใจเนี่ยมีปัญหาได้ผ่านได้ทางหลายกลไกนะครับเริ่มต้นจากอันที่1ก็คือตัวเชื้อเนี่ยไปกระตุ้นทำให้ผู้ป่วยเนี่ยมีหัวใจเต้นผิดจังหวะชนิดรุนแรงซึ่งทำให้เสียชีวิตได้ อันถัดมาก็คือเมื่อติดเชื้อโควิดเนี่ยก็จะทำให้เกิดการอักเสบทั่วร่างกายใช่ไหมครับการอักเสบอันหนึ่งก็คือการอักเสบที่กล้ามเนื้อหัวใจเป็นกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบซึ่งอาจจะรุนแรงทำให้เกิดภาวะหัวใจล้มเหลวหัวใจวายนะครับแล้วก็อาจจะเสียชีวิตในที่สุดหรือตัวเชื้อโควิดเนี่ยก็จะไปกระตุ้นตะกันซึ่งสะสมอยู่ในหลอดเลือดให้แตกออกหรือกระตุ้นให้หลอดเลือดฝอย ในหัวใจเนี่ยทำงานผิดปกติซึ่งโดยรวมก็จะทำให้เกิดโรคกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันแล้วก็ ถึงกับเสียชีวิตได้เช่นกันครับ ความสำคัญก็คือ แม้ว่าเราจะเจออยู่กับมันมามากกว่า1ปีแล้วณปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีการรักษาจำเพาะยังไม่มียาต้านไวรัสยังไม่มียาฆ่าเชื้อนะครับการรักษาในปัจจุบันก็เพียงแต่รักษาประคับประคองหรือให้ยาหรืออะไรที่กระตุ้นภูมิคุ้มกันของร่างกายแล้วก็หวังว่าให้ภูมิคุ้มกันของร่างกายของเราเนี่ยมาต่อสู้กับเชื้อไวรัสแล้วก็หายในที่สุดนะครับ